เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูชิ้นส่วนภายในของคอมเพรสเซอร์ DC นะครับ ตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นทั่วไปนี่แหละ แต่ก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อนึง อันนี้ก็เป็นยี่ห้อนึง นี่ก็เป็นยี่ห้อนึงนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวภายในนะครับ ตัวภายใน อันนี้จะเป็น ฝั่ง3ตัวนี้1 2 3ตรงนี้ จะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันขนาดเดียวกันนะครับ โครงสร้างภายใน เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ <coughs> ก็จะมีขดลวดเป็น3เฟสนะครับ แล้วก็จะมีแม่เหล็กถาวรแม่เหล็กนีโอไดมิเนียมนะครับอยู่ตรงโรเตอร์เปลือกนอกนี้ตรงนี้ก็จะหมุน แล้วมีขดลวดอยู่กับที่อยู่แกนกลางนะครับ ก็จะทำการปั๊มน้ำยานะครับผ่านลูกสูบผ่านข้อเหวี่ยงนะครับ ก็จะเหมือนกับคอมเพรสเซอร์ ระบบข้างบนเนี่ย ที่เป็นห้องข้อเหวี่ยงจะเหมือนกับคอมเพรสเซอร์ AC ทุกอย่างนะครับ ต่างกันแค่มอเตอร์ที่มันจะเป็น <coughs> DC brushless นะครับ ครับ3ตัวนี้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้มาดูตัวนี้ก็เป็น brushless เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นโรเตอร์ในนะครับ ก็คือแกนโรเตอร์มันจะหมุนนะครับแล้วใช้สนามแม่เหล็กอยู่ข้างนอกนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นชนิด2 pole นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น2 pole นะครับ เห็นไหมครับ เป็นแม่เหล็กฝังอยู่ข้างในแผ่นเหล็กลามิเนตโรเตอร์นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ไม่กังวลเรื่องแม่เหล็กหลุดนะครับ เพราะว่า แม่เหล็กนีโอไดมิเนียมมันอยู่ ด้านในขดลวดลามิเนตนะครับ อันนี้จะเป็นคอมสเปคต่ำลงตัวจะน้อย อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ครับมันตัวใหญ่เลย อันนี้โรเตอร์นอก อันนี้โรเตอร์ในนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นโรเตอร์ในเหมือนกัน แต่ว่าจะไซส์จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเทียบดูจะชัดเห็นไหมครับ ไซส์จะใหญ่มาหน่อยนะครับ ไซส์จะใหญ่มา หลักการทำงานก็เหมือนกันครับ แต่แค่แตกต่างกันตรงลักษณะของมอเตอร์นะครับ อันนี้จะใช้เป็น <coughs> เป็นสนามแม่เหล็กอยู่ข้างนอกนะครับเป็นขดลวดอยู่ข้างนอก